Buy it, so do it again, but it turns out.
เป็นไงเป็นไงผมสายคันดิดนะ
เล่นไอ้นี่น้ำลายไม่ทันเลยมูน้ำลายไม่ทันเลย
ผมแว่นมึงอยู่ในรถกูเต็มไปหมดเลย
บ้านอยู่อังกฤษอะ <laughs> แล้วพี่ดูผมใส่เสื้อรุ่นแบบ limited เลยนะพี่
Limited
ตอนแรกๆที่เราเปิดเพจเลยนะอันเนี้ยวันนี้ไปนั่งที่ Bangkok เลยใส่เสื้อรุ่น Bangkok ครับ
เหยียดเค
คือแม่งเหมือนแบบว่าไปล้อ Pornhub อะแต่ว่าการใส่ Pornhub เนี่ยบางคนไม่กล้าใส่อะพี่อะ
ครับนี่มันเป็นพวกหนังโป๊ใช่ไหม
ใช่พอ Pornhub เป็นหนังโป๊เราก็เลยแบบว่าเหมือนเล่นคำฮับสวัสดีฮับ <laughs> แล้วก็เป็น Bangkok Hub คุณอยู่ที่ไหนอะ Bangkok Hub เป็นไงนี่คุณอยู่จังหวัดอะไรครับ Bangkok Hub
Bangkok ครับ
โอ้ยลิ้นเป็นไรไม่มีลิ้นห่อแล้วครับ Bangkok ไปไปไปเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปดูว่าเราทำอะไรกันเนาะ เฮ้ยไอสัตว์ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ เว้ย ยู เอฟ โอ เห็นป่ะ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ แล้วเดี๋ยวคนก็ด่า ยู เอฟ โอ เฮียไอปัญญาอ่อนมึงไม่รู้หรอว่ามันเป็นเครื่องบิน
เราคงไม่รู้มั้งว่ามันเป็นเครื่องบินนะ
อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับคือเราอยู่ในย่านที่วัยรุ่นจัดจ้านที่สุดในบางกอกสยามนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าอยู่ที่ถนนเส้นบางรักแล้วก็ ที่เรามาวันนี้เราไม่ได้จะมาถ่ายรูปหรือทำอะไรเท่ๆนะครับเพราะว่าอะไรที่เท่ๆเนี่ยเราก็ดูช่องอื่นเหมือนกันกูดูช่องอื่นของกูไม่ดูเพราะว่าช่องเราไม่เท่แล้วครับผมวันนี้ครับเราจะมาทำอะไรที่ไอ้เหี้ยเท่ผมเพิ่งนึกได้พี่ปกติอะเราทำคลิปอะเราสังเกตป่ะว่าเราจะต้องเดินไปหาอะไรบางสิ่งบางอย่างตลอดเลยเราจะต้องเดินไปหาคอนเทนต์ไปหาผู้คนอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เว้ยผมสังเกตครับเพื่อนๆคือถนนเส้นเนี้ยมันจะมีความแบบแม่งเฟี้ยวมากอยู่อย่างหนึ่งคือมันเก่าด้วยแล้วแม่งเสือกเท่อีกแล้วบางรักนี่ผู้คนหลากหลายอีกในเมื่อแบบว่าตรงเนี้ยแม่งหลากหลายสุดๆอ่ะกูนั่งเฉยๆเลยนั่งเฉยๆสามสี่ชั่วโมงเลยและดูว่าเราจะเจออะไรบ้างเป็นการทำคอนเทนต์ที่นั่งเฉยๆเลยกูไม่เดินไปไหนเลยปกติต้องเดิน vlog ถ้าไม่ได้อะไรคนดูจะไม่ได้อะไรกับเราด้วย
ครับ
เอางี้เรานั่งตรงนี้ดีกว่าที่นั่งข้างหน้าของไปรษณีย์กลางเอาไหมบางรักเลยชิคๆเท่ๆเลยดูว่าเราจะได้อะไรกินไหมหรือมีอาชีพอะไรบ้างที่เดินผ่านเราเอาไหมเอาไหมไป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 น่าน่าสนุกน่าสนุกไปครับวันนี้ครับผมเดินมาเรื่อยๆครับก็มาเจอร้านไอ้เหี้ยหรือว่านี่จะเป็นโรตีในตำนานแล้วก็โรตี
ไป ได้ได้ เฮ้ยเรา
original วะพี่ของแท้เพราะว่าผมบอกเลยว่าคนอินเดียหรือคนอะไรไม่รู้นั่งหน้าร้านเต็มเลยนะครับเท่หรือว่าเราจะซ้อมก่อนไปอินเดียไหมคุณพูดอินเดียได้ไหม
พอได้อยู่
อ่ะลองดูสิ
อินเดียเป็นไงเฮ้ย เชิญยิ้มมาด้วยอันนี้
ไม่เป็นไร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 เฮ้ยก็มีอะไรกินนะพี่อันไหนคืออาหารแขกครับพี่ไก่ย่างติ๊กก้าคืออะไร
ไก่เป็นชั้นในอะเป็นสีแดง
เหมือนไก่แดงเป็นไก่แดงๆอ่ะอ๋อ
ๆโรตีโอ่งก็มีกินกับเอ่อกินกับแกงอ่ะ
โรตีโอ่ง โรตีโอ่งกินกับแกงอยู่กับแกงกินกับแกงโอ้คุณยิ้มเหมือนไม่รู้จักเพลงเนี้ย <laughs> โอ้ยเหี้ยโคตรโบราณเลยสัสกินไก่ย่างติ๊กก้าเลยป่ะกินได้ป่ะหรือว่าคุณแพ้เกา
ผมกินยาไล่มาแล้ว
หรือว่าคุณแพ้เกาหรือไงไก่ย่างตัวใหญ่ป่ะพี่
เป็นชั้นในไก่อ่ะเป็นชิ้น
สันในไก่
สันในไก่ชิ้นเล็กๆอ่าถือว่าไม่น่าเกลียดเอาอันนั้นดีกว่ากับโรตีโอ่งกูว่าพอแดกนี่เลยกลับบ้านเลยดีกว่าว่าอิ่มว่ะ
เล็กๆอันนี้จะมีแบบน้ำแกงอ่ะไก่
อ๋อเรื่องน้ำแกงได้ครับอ๋อโรตีเป็นแบบนี้มึงดูดิเออ
เราจะ จิ้มกับแกงอ่ะ
อยากเห็นโอ่งโรตีได้ป่ะเห็นได้ป่ะอยากเห็นโอ่งโรตีอะพี่ไอ้เหี้ย
ได้ได้
โคตรสดเลย อันนี้ครับอุ้ย
มีแป้งแล้วก็ใส่
อันนี้คือปิดปิดเอาไว้ให้ความร้อนมันอยู่ในนั้นใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ไม่มีออเดอร์เราก็ปิดไง
ปิดไว้ไม่ให้มันเผาถ่านเยอะไง
ใช่
แล้วถ้ามีออเดอร์
ออเดอร์
เราต้องทำยังไงพี่
ใช่ต้องต้องมีแป้งไง
เปิดอ๋อสุดยอดเลยพี่
อันนี้จะเป็นข้าวโมกอ่ะ
โอ้ยน่ากินว่ะ อุ้ยหอมจริงอุ้ยอุ้ยโคตรหอมเลยสัน
ใช่เปิด
เชดโอเคครับขอบคุณมากครับเป็นเตาอย่างนั้นเลยพี่นะตอนนี้เราลองท้องก่อนเดี๋ยวรออาหารกันเดี๋ยวรออาหารกันนะครับชิมก่อนนะ แล้วแพ้ถั่วต้มด้วยภูมิแพ้ถั่วต้ม โอ้ยอร่อยเนี่ยเอาสี่สิบครับอุดหนุนกันไปมาจากไหนบ้างมาจากไหน
Where you from? India.
อ๋อ Where you from India? I want travel India อยากไปเที่ยวอินเดีย
Going to Chennai, uh, Bangalore and Delhi, Taj Mahal.
อืมน่าเศร้านะ ฟังไม่รู้เรื่องเลยน่าเศร้ากว่ากูเขาบอกสวยมากที่นั่นนะครับ
มึงอะบอกเขาไม่ได้บอกเลย
ฟังไม่รู้เรื่องเลยรายการนี้พี่น่าดูนะคนสู้โลก
หาตัวเองอะ
ไก่แดงไก่ติ๊กก้า
แป้งทางเลือกสำหรับคนที่แพ้กลูเตนค่ะ ส่วนโยคะ
เฮ้ยหอมหอมนะพี่
ความรู้สึกคล้ายๆกินหมูแดงแต่ว่าเป็นไก่
เออแต่เป็นไก่รสชาติกับกลิ่นเราไม่เคยกินที่ไหนนะเลยบอกไม่ได้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยอะ อืมเขาใช้เหมือนใช้ข้าวแบบแขกๆนะมันจะเป็นแบบเหมือนเม็ดยาวๆตอนแรกว่าจะกินข้างถนนกูเจอร้านนี้กูเอาก่อนเลยดีกว่าง่ายดี อร่อยทีเด็ดเขาอยู่ตรงนี้อีกพี่เหมือนเป็นเครื่องแกงกล่องป่ะแต่ว่าถ้าคนเคยชินกับข้าวหมกที่เรากินปกติอะอาจจะแบบไม่ค่อยหอมชืดๆแต่นี่น่าจะทำอีกแบบหนึ่งป่ะ อืม ดีครับ
ด้วยนะลองเช็คดู
อืม
เขาไม่ใช้น้ำมันนะ
อืมย่างเต่าเลยแล้วก็ไอ้มันๆน่าจะเป็นกระเทียมผมว่าที่เด็ดมากคือนี้ว่ะอร่อยมากเลยอันนี้มันรสชาติแปลกๆอะแต่แปลกไปในทางอร่อยนะเดี๋ยวกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งหน้าตอนนี้เริ่มเย็นแล้วคนน่าจะเริ่มพลุกพล่านแล้วพี่ไป
จ้า
ไป ขายเลยครับลุงอันไหนรวยบอกผมเลย
เจ็ดครับ
เฮ้ยจริงวะเนี่ยงวดนี้เจ็ดมาสิบห้าใบอุ้ยเนื้ออยู่เยอะไปนะคุณสู้ไหมเขาบอกเจ็ดมานะ
จิตวิทยาล่ะ
<laughs>
ผมพิเศษให้
พิเศษคือยังไง
พันหกพันหก
พันหกเดินขายจากไหนล่ะ
จากโน้นครับมาจาก หัวลำโพง
เดินจากหัวลำโพงมาเนี่ยนะไกลปะ
ใช่
ไกลอยู่นะแต่จะหมดแล้วนะรวยแล้ว
เจ็ดสามสองสวยๆมีสิทธิ์ออกเหรอ
ผมว่ามีสิทธิ์นะคุณจำได้ไหม มีสิทธิ์โดนนะ <laughs> คุณจำได้ไหมว่าที่บ้านคุณมีสองบ้านยายผมมีเจ็ดเลขสามเนี่ยทะเบียนรถผม
เลขสองเนี่ยทะเบียนรถกู
เลขเก้าเนี่ยหมายถึงว่าเก้าหน้าเลขสามมีไหมสามสามเท่ากับเก้าเก้าหน้าเก้าหลังอ่ะคุณว่าคุณพร้อมโดนป่ะลุงให้เท่าไหร่
เลขสามเนี่ย
เอาพันห้าไปครับ
พันห้าพันห้าพันห้าลดไปอีกหน่อย
อ่ะ
เงินเงินนะ <laughs>
ใหญ่ไม่ลงสิบห้าไปถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งลุงมารอผมตรงนี้
ใหญ่ไหม
ครับ
<laughs> ถ้าผมถูกรางวัลอย่าลืมมาตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะไปที่อื่น <laughs> ไอสัตว์นั่งหน้าร้านเนี่ยเฮียโดยพันห้าแล้วกูก็นั่งตรงนี้เลยไหมพี่
อ่านั่งนี้เลย
อันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์เรามาล้างฟิล์มบ่อยเหมือนกันนอกจาก Snap Lab แล้วพี่ผมยืมหน้าร้านหน่อยนะ
ครับเชิญครับ
เป็นไงโอ้ยดู ดูผู้บริการมาเนี่ย
มาครับมามาครับ
โอ้พี่ผมเขินเลยผมเขินเลยใครเดินชิคๆแถวบางรักถ่ายฟิล์มเสร็จปุ๊บล้างที่นี่ถ้าฟิล์มสีเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณรอรับได้เลยไม่เคยบิดพลิ้ว
ใช่ครับขอบคุณครับ
เป็นไง เป็นไงผมบอกเลยว่าโอ้โหไวไปมาได้ครับขอบคุณมากครับไฮเปอร์เดฟนั่งเลยโถ เจ้าแรกเราโดนไปแล้วโดนหวยไปนะครับผมพัน แบงค์ร้อยกว่านะครับเราจะสรรหาคำพูดอะไรก็ได้นะครับเพื่อปลอบใจตัวเองแล้วมาซื้อหวยกันนะครับฝั่งตรงข้ามเป็นอะไรพี่ก๋วยเตี๋ยวคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆเฮ้ยไม่ใช่แบบคุณแบบคุณมันต้องขี้แตกด้วย
ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบผมอ่ะ บะหมี่สกปรก
ใช่ ดูสาวยาคูสาวยาคูเราซื้อมาสาวยาคูมา
เอาแพ็คหนึ่งครับแพ็คหนึ่ง
เอาแพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งคุณสาวยาคูเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีโฆษณากริ๊ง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 ยาบ้ามาแล้วค่ะ
ยาคู
มาแล้วจ้าโอ้น่ารักเลยพี่ขอบคุณครับเท่าไหร่ครับ
นี่ครับ
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบ
ทำไมไม่ปั่นจักรยานแล้วอ่ะพี่
ปั่น
เขาเรียก
พี่
จักรยาน
ว่ายุคพัฒนาแล้วไม่ปั่นจักรยาน
พี่ปั่นจักรยานเนี่ยพี่เป็นพนักงานขายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปส่งต่อใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ค่ะนะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขับได้ดีครับพี่ นี่นี่จะพันหกแล้วนะ <laughs> ไอ้เหี้ยนั่งห้าทีเอง <laughs> แล้วยาคูเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งเป็นสูตรที่ไม่มีอะไรสามารถเหมือนได้อะ
ใช่
แม่งอร่อยมาก ไหนพี่ลองกินในยุคพี่กินไง
ในยุคที่ผมเรียนกูก็ไม่รู้ทำไมไม่กล้ากินทางนี้ แล้วก็
อ๋อแล้วก็ดูดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อเล่นข้างหลังอะตัวนี้เล่นข้างหลัง
เนี่ยก็
เออว่ะมันก็เพลินๆนะ
ใช่บางทีแบบเราขี้เกียจถือ
อ๋อไอ้นี่ท่าพี่เลนนะชอบเล่นท่าพี่เลนนะเหรอถึงว่านะคนมาเยอะนะเพราะว่าเหมือนถนนเส้นนี้มันผมว่ามันคลาสสิกอะคนจีนเยอะฝรั่งเยอะ
ที่เราเดินมาเนี่ยอัญมณีเยอะขายเพชรพลอย
ใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนบ้านผมอยู่แถวนี้แล้วก็ขายทับทิมบางที
พลอยทับทิมอะนะ
ทับทิมกรอบ <laughs> บางวันก็เป็นน้ำกะทิเลย <laughs> รถเมล์เดี๋ยวนี้เท่าไหร่อะพี่เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เป็นรถเมล์ฟรีใช่ป่ะ
เฉพาะขอสมก
ในการวิ่งเหมือนกันเนี่ยก็มีของเอกชนด้วยใช่ป่ะ
สองสามชั่วโมงจะมีฟรีหนึ่งคัน
อ๋อ
นอกนั้นเก็บปกติ
โอเคโอเค โอ้โหไฟเหลืองเมื่อกี้เหยียบเต็มคาบเลยอะ <laughs> เมื่อก่อนที่เขาทำไอ้นี่มันเล่นๆกันนะไฟเขียวอ่ะแปลว่าไปได้ไฟแดงเนี่ยแปลว่าหยุดแต่ไฟเหลืองเนี่ยบอกให้เหยียบเต็มกราฟ
ให้เต็มที่
<laughs> สลัดได้ออกครับเร่งให้หลุดเอาละครับเป้าหมายเรามาอีกหนึ่งนะครับดูว่าเขาขายอะไรนะครับผมขายเลยครับ
สลัดคู่ต่อสู้
ครับพิมพ์หาลูกละสี่สิบบาท
ผลไม้ทับทิม
ทับทิม
ของสเปน
ทับทิมสเปนเลยเหรอลุง
ครับผม
ลูกเท่าไหร่ครับ
สี่สิบครับ
โอ้มีมะม่วงด้วยเหรอลุง
น้ำดอกไม้ครับผม
เอาส้มกับอันนี้ดีกว่าครับอันนี้เดินไปขายที่ไหนครับเนี่ยลุง
ขึ้นไปโรงพยาบาลเลิศศิลป์แล้วครับ
โหขยันจังเลยอะ
ก็เดินไปเรื่อยๆก็พอขายได้ครับ
เน่ช่วงนี้ขายดีไหมลุง เนาะขายมานานยังครับคุณลุง
หลายปีแล้วล่ะผมอยู่มหานาคครับ
แล้วเดินไปเรื่อยๆครับแข็งแรงนะลุงนะนอกจากได้เงินแล้วได้สุขภาพด้วยนะ
ครับ ออกกำลังกายด้วย
ออกกำลังกายนะนี่ ลุงบอกว่าขายอย่างนี้ก็พออยู่ได้แล้วเขากินยังไงอ่ะ
เอากินเลยครับกินเลย
อย่างนี้เลยเหรอ
ครับกินเลย
โหหวานเจี๊ยบเลย
ของสเปนนี่หวานครับ
ของสเปนหวานนะ
ของสเปนนี่จะหวานกว่าของจีนแต่พวกที่คนไทยเรามาคั้นน้ำนี่เขาต้องเอาเบอร์ถูกกว่านี้มาคั้นเลย
อ๋อเพื่อจะให้ได้กำไรด้วย
มันกำไรเยอะ คือต้นทุนมานี่มันจะแพงกว่า
โอ้โหลุงก็ขายของดีนะเดี๋ยวลองถ่ายรูปลุงนะ สุดยอดขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขายดีนะครับลุงนะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสามอย่างนะ
ไม่ถึงชั่วโมงนะ ตังค์ก็จะหมดแล้วนะเนี่ย
เลี้ยงข้าวหน่อย เอาไหม
อ๋อขอตังค์กินข้าวหน่อย
ขอขอตังค์กินข้าวหน่อย
ไม่เอาขอตังค์
อ่าได้ได้ได้นี่ทำอะไรอ่ะ หมอดูเหรอหมอดู ไอ้เหี้ยกูมีอยู่สี่สิบบาทด้วยเขียนให้ดูหน่อยทำอาชีพอะไรขอสมก ทำขอสมกเหรอทำอะไรวะลุง จะไปไหนจะไปไหน กินข้าวเหรอมีเงินกินข้าววะไม่มีเลยอ่ะผมสี่สิบว่าลุงนะ คุยตั้งนานกูยังไม่รู้เลยลุงทำอะไรเหมือนเขาพยายามจะสื่อว่าเขารอรถเมย์อยู่เห็นป่ะเห็นป่ะพี่แล้วก็เขาบอกจะไปกินข้าวนะครับก็ไม่มีเงินกินข้าวก็สี่สิบบาทกินได้แถวนี้เยอะแยะ
ได้ได้อยู่
เฮ้ยไอ้เชี่ยนั่งอยู่เฉยๆนะสนุกดีว่ะโดยปกติพี่ด้วยเซนส์ปกติเลยถ้าเราเจอลุงเมื่อกี้เราก็เดินผ่านเฉยๆนะโดยที่หัวโล่งๆไม่ได้ถามอะไรอะลองถามเขาเมื่อกี้เออว่ะไอ้เชี่ยก็คุยไม่รู้เรื่องจริง คือผมว่าเหมือนแกอารมณ์ดีนะเมื่อกี้นะน่าจะไปหาอะไรกินแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวรอดูว่ามีอะไรมาอีกนะครับเริ่มสนุกขึ้นทุกทีเอาเจ้านายเจอบังอีกแล้วเนี่ยอุ้ยถั่วต้มโอ้ยนี่ก็ถั่วต้มกูถุงเท่าไหร่ขอชิมก่อนได้ เอาชิมก่อนได้ Where you come from?
อินเดีย
อินเดียเอาเอาก็เอายี่สิบมา
ฮะ
You stay here how many year?
Yeah, only one month.
วันต่อวัน
ไม่อยู่หนึ่ง
วันต่อวัน <laughs> Only one วันต่อวัน ขายดีไหม ได้อยู่อะ วันนี้กูคุยกับคนไม่ค่อยรู้เรื่องเลยวันนี้ <laughs> โอ้ยโหลุงครับซื้อหน่อยครับพี่เอาอะไรแตงโมป่ะเข็นไม่ขายไหนครับเนี่ยคุณลุง นู้นเหรอ เอาแตงโมหนึ่งครับสับปะรดหนึ่งครับอันอันนี้อะไรครับเนี่ยลุง
นี่เมลอน
เอาเมลอนอีกหนึ่งเอาไปขาย บี ที เอส นู่นน่ะเข็นมาจากไหนเนี่ยลุง
วงเวียนยี่สิบสอง
วงเวียนยี่สิบสอง
ผลไม้นอกหมดเลยนะ
ผลไม้นอกหมดเลยดูผลไม้ในป่ะ <laughs> เท่าไหร่ครับคุณพี่ หกสิบหกสิบบาทเองลุงเออหวานเลยลุง
ยัง
เชียร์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  โอ้โหดีดี ผลไม้คนขายเยอะนะพี่
เขาว่ากำไรดีมาก
มันจะมีวิธีการขายของมันนะใช่ไหมพี่ ถึงว่าทำไมคนชอบมาเส้นนี้กันนั่งมองชีวิตคนนะสนุกดีนะคนเรามีหลากหลายอ่ะอย่างลุงเนี่ยยิ้มตลอดเวลารู้เลยว่าความสุขเล็กมากเลยความสุขมันมีตลอดอะตลอดเวลา
ไอ้สับปะเหร่อ
แกน่าจะเป็นสับปะรดนะ <laughs> ไม่ได้สับปะเหร่อแกน่าจะสับปะรดนะว่ะเมื่อกี้แกพกมีดแล้วแบบอยู่เงี้ยหรืออาจจะเป็นสายลับเก่าไหมเคยดูหนังไหมที่เป็นทหารแล้วเป็นสายลับเก่าพกมีดพกอะไรตลอดเวลายิ่งกว่าเจมส์บอนด์นะเจมส์เรืองศักดิ์นะคนเนี้ย
คุยคนเดียวละ
อ๋อแกคุยกับตึกแล้วอ๋อโอเคโอเคผม get แล้วผม get แล้วแกคุยกับตึกแล้วผม get แล้วจริงๆน่าคุยกับแกนะเมื่อกี้นะแต่แกจะไปจับมีดอย่างเงี้ยคนเลยไม่กล้าทักเลยมึงเอ้ยปาดมึงนะโอ้โหหมูกรอบ <laughs> กูบอกเลยแล้วเนื้ออย่างงี้ด้วยนะโอ้โห
ลงแม่งแทงกูมึงว่าเมียกูดีใจไหม
ถ้าลุงก็แทงพี่อ่ะเมียพี่ไม่ดีใจแต่ถ้าลุงเขาแทงเมียพี่พี่จะดีใจ <laughs> ครับ
เท่นะ
เขาเท่แต่ต้องยิ้มให้เขาก่อนเมื่อกี้
ใช่
เพราะคุณอย่างเงี้ยอันเดอร์เทเกอร์อ่ะคุณเมื่อกี้เขาโชกมานี่มึงเอ้ยไอ้สัสหลังติดเบาะเลยนะมึง
ถ้ามันจับมึงสแลมเอา
ไม่ทันหรอกผมนึกขึ้นตาแล้ว
แล้วถ้าคุณจะจิ้มตาเนี่ยเขาล็อกข้อแขนคุณไว้อะ
โอ้ ผมฟันศอกแล้วผมฟันศอกกลับแล้ว
บิดศอกคุณอะ
ผมบิดเหมือนตอนผมเจองูเหลือมพันนะ
แล้วถ้าเขารำคาญคุณเข้าปืนยิงเลยดีกว่า
ผมอมเอาไว้
ผมลูกปืนให้อีก
ผมลูกปืนแล้วออกกระโหลกไปเลย
ใช่เดี๋ยวพี่คัดก่อนดีกว่า
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละถ่ายไว้เลยครับถ่ายไว้เลยครับสายไฟครับถ่ายไว้เลยครับแล้วก็ไปโพส Amazing Thailand
Yeah.
<laughs> โอ้อันนี้มันคืออะไรคุณ ทำไมมันเป็นศิลปะที่ทับซ้อนมันเหมือนเส้นประสาทสมองของคนศิลปกรรมอุตสาหกรรมวรรณกรรมคดีกรรม <laughs> ตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะมันสายอะไรอ่ะเมื่อกี้ฝรั่งอยู่เดี๋ยวแล้วถ่าย
ว้าว
โอ้ยเฮียตกใจเลยโอ้โหมันคืออะไร <laughs> อีกสักสิบปีเขาน่าจะเอาลงใต้ดินแหละไม่ยากขนาดนั้นหรอกว่าผมผมว่าอยู่
พี่วันนี้พี่ไปถ่ายร้านไหนเนี่ย
สวัสดีพี่ฮะ
พี่ไปกินร้านไหนเนี่ย
ไม่ได้ชิมแล้วพี่ช่วงนี้ผมยังดูช่องอื่นเลยเนี่ย
นี่ครับพี่มากินอะไรแถวนี้
นั่งเล่นเลยไปไหนแล้วเนี่ย
ผมเลิกงานผมวิ่งแก๊ปต่อครับ
เอาละครับโอ้โหขยันจริงๆ
มีหิวก็ผ่านมาร้านนี้เขากินกันเยอะ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอยู่ครับให้เยอะด้วย
เท่าไหร่เท่าไหร่พี่
สี่สิบบาท
โอ้ยอิ่มแล้ว
โอเคครับไปก่อนครับพี่ครับพี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ กตีโค้งมาเนี่ยตรงนู้นอ่ะ
เมื่อมาทักเราแหละ
อ่ากลับเป็นรถเครนเลยอะ เนี่ยเราเจอเด็กเราอยากให้ยาคูจังเลยอ่ะเด็กๆกินยาคูดีนะขับถ่ายด้วยเพราะว่าที่เนี่ยบ้านผมอ่ะมีสิบขวดเลยเนี่ยเอาป่ะครับ เอาไหม ยาคูยาคู
ขอบคุณค่ะ
ของข้าน่าจะเรียนเอาอะไรไหม
ให้อะไรของพี่ก่อน
พี่คะขอให้เลยนะคะ
อ่าหอยลำรวยครับไปไหนคะเนี่ยไปไหนคะ
พาไปรับจ้างทำงานแล้วมันไม่ได้งานไง
โอ้ยสู้ๆครับพี่
เพราะว่าหาคนเดียวอ่ะพ่อมันตายทั้งสอง
เหรอครับ เราก็หางานไปเรื่อยๆครับพี่
วันนี้ไปไม่ได้ไม่ได้งานเลยก็เลยพามันเดินมา
เอาถั่วไปกินเล่นๆไหม
เอาว่าขอบคุณค่ะยัง
เอา เอาไปก่อนเอาไปก่อนส้มส้มอะไรไหม
เอากับ
เอาเอา
แล้วพี่เขาจะกินอะไรล่ะก้าว
บ้านผมเยอะแยะเลย
มานะคะ
แบ่งๆกัน
เอามา
แบ่งๆกัน
กับขอบคุณค่ะ
เอาโชคดีนะพี่นะ
ค่ะขอบคุณค่ะไปมาอีกนะไม่งั้นก็กลับกัน
สวัสดีครับ เอาสู้ๆพี่ครับผมทำอะไรไม่ได้จริงครับนอกจากบอกว่าสู้ๆนะครับเนี่ยเห็นป่ะแม่งโหดมากเลยนะลองนั่งเฉยๆดูตัวเองดูคนอื่นมันทุกอย่างเลยอะไม่รู้อะไรโดนใจให้พี่เขาเดินมาทางนี้เนาะแต่ผมว่าแม่งไม่มีเฮี้ยอะไรบังเอิญว่ะอยู่ดีเขาก็เดินผ่านมาแล้วเราก็ซื้อยาคูไว้พอดีเนาะข้าวของที่เราซื้อเนี่ยมันเยอะไปหมดเลยมาแล้วมาแล้วยังไงลูก
ข้าวไหมเนี่ย
ฮะ
ข้าวไหมกับข้าวไหมคะ
มีข้าวไหมหรอกินป่ะก๋วยเตี๋ยว
กินค่ะ
เอาป่ะ เอางี้ป่ะเอาตังค์แล้วก็ข้ามไปซื้อได้ไหม ข้ามถนนได้เหรอ
ได้ได้ค่ะข้าวหนมค่ะ
เออ ไปซื้อข้าวนะลูก เรียนอยู่ปะเนี่ย อ่ะ
ค่ะ
ตรงนู้นน่ะถุงก็สี่สิบบาท
อย่าไปคิดว่าเขามาขอแล้วกันคิดว่าช่วยๆกัน
อย่าไปคิดว่าเขา มันต้องช่วยกันอ่ะผมไม่รู้ทำไงเหมือนกันผมก็ไม่สามารถช่วยได้ทุกคนหรืออะไรนะเราก็ไม่ได้ช่วยอะไรด้วยนะแต่แค่ว่าเมื่อกี้ขนมอ่ะพี่มันเยอะมากอ่ะพี่แล้วว่าเราถามใจเราเองว่าเมื่อกี้เราแดกหมดไหมไม่มีทางหมดอะไอ้เหี้ยแล้วคือทำไมผมถึงให้รู้ป่ะพี่เมื่อก่อนตอนที่ผมอายุไม่ได้ดราม่านะเพราะว่าตอนที่มันไม่ได้ดราม่าแล้วไงแต่แค่มาเล่าว่าเมื่อก่อนนะพี่ตอนผมแบบน่าจะเรียนสักม.ปลายมั้งเศรษฐกิจบ้านผมไม่ดีมากเลยเหรียญสิบอะในบ้านหาไม่ได้ไอ้เหี้ยคำว่าไม่มีเงินสักบาทนี่แม่งโหดมากนะไอ้เหี้ยหาเจอยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เพราะแม่งซื้ออะไรไม่ได้เลยอะคือพอบอกไม่มีตังค์มันไม่มีจริงๆอะแล้วก็ไปยืมเงินอะพี่เพื่อซื้อข้าวแกงอะถุงละสิบบาทอะที่แบบก็น้ำหลงเหลงแล้วก็ต้องตักน้ำมาคลุกกับข้าวกินอะไรอย่างเงี้ย
เยอะเกินไป
ใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ดราม่านะแต่หมายถึง
เราเคยผ่านชีวิตตรงนั้นมา
เออหมายถึงเมื่อกี้ตอนที่เขาแบบเฮ้ยพี่มีข้าวไหมไอ้ที่เราก็ไม่ได้ทำร้านข้าวตรงนี้ก็ไม่ใช่ไงแต่เขาคงแบบไปหาอะไรกินแหละเมื่อกี้เขาบอกว่าเดินหางานไม่มีเลยพ่อเด็กตายไม่รู้เรื่องจริงหรอกแต่ว่าก็ชีวิตต้องสู้อ่ะสักวันหนึ่งเออแล้วก็ต้องเป็นวันของเขาอ่ะพี่เชื่อไหมว่าผมนึกถึงวันที่ผมทั้งบ้านมีเงินไม่ถึงสิบบาทอ่ะผมเห็นร้อยสี่สิบของเราเมื่อกี้มันโคตรจะเติมเต็มความสุขของเขาในวันนี้เลยผมเชื่อได้เลย
อันนี้เขาได้กินแล้ว
แบบเต็มหัวใจเลยนะผมบอกเลยว่าผ่านไปได้อีกวันหนึ่งนั่งการนั่งเฉยๆมันก็ทำให้เรามีความสุขได้ว่ะพี่ไอ้เหี้ยแม่งโหดมากเลยว่ะชอบว่ะเอาอีกแล้วคำนี้ย้อนกลับมาแม่งมันว่ะ แต่ถ้าให้เราไปช่วยเลยผมช่วยไม่ได้นะอันนี้ก็แบบเล็กๆน้อยๆแบบเรามีขนมก็แบ่งกันกินมีถั่วอย่างเงี้ยสองถุงเงี้ยมึงกินหมดอ่ะ
ขอย้อนไปนิดนะรู้ว่ากินไม่หมดแล้วซื้อทำไม
<laughs> วันนี้เจอเรื่องดีๆหมดเลยนะพี่เนาะ
เออใช่
คนทำมาหากินลุงที่ยิ้มง่ายมากเหมือนเขาก็ไม่ได้มีเท่าคนอื่นนะแต่รอยยิ้มมีมากกว่าคนอื่นนะแล้วก็เราแค่รู้สึกว่าวันนี้เราเติมเต็มหัวใจให้ครอบครัวเขาอะตรงนั้นอะพอถั่วกินเล่นได้เติมพลัง
อิ่มเหรอวะถั่วอิ่มไหม
อิ่มอิ่มจนเลี่ยนอะเหมือนไม่มีสารอะไรสักอย่าง
บอลแหลกอะ
สารบอแลกมะเร็ง <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเกือบดีแล้วไอ้สัตว์มันเป็นคอนเทนต์ที่ไม่เคยคิดเลยว่าแม่งผมไม่รู้ว่ามันดีสำหรับคนอื่นหรือเปล่าแต่ผมไม่ได้สนใจเรื่องนั้นแล้วแต่ผมว่าเราชาว Bangkokciaga มองตากันเราเราจะรู้กันเองว่าไอ้เหี้ยแม่งแม่งดีว่ะผมบอกเลยว่า this is Bangkok ครับไอ้สัตว์ตะวันยังไม่ตกดินพี่เดี๋ยวดูกันอีกหน่อยครับผมเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับพวกเราอีกแล้วนะ
เดี๋ยวรออีกสักนิดเดี๋ยวดูอีกหน่อย
Hyperdev นะครับวัยรุ่นที่ถ่ายกล้องฟิล์มเข้ามานี่ได้นะเร็วสวยแน่นอนวันนี้บอกเลยว่าเมื่อกี้จะข้ามไปกินตรงนู้นแต่ว่าตอนนี้ครับไม่ทันแล้วฮะเพราะว่าเขาต้องไปขายที่อื่นเขาจะย้ายที่แล้วแล้วก็จะกินแล้วก็ไม่ไหวอิ่มอิ่มใจจากเมื่อกี้ ใจบุญอีกแล้วพระคุณพ่อพระโอ้
มึงใจบุญแต่ตังกูงั้นเลยอ่ะ
ใจบุญตังเพื่อน <laughs> ครับผมก็ อี พี แรกมาเดินดูชีวิตนะครับไม่ใช่เดินดูชีวิตสินั่งเฉยๆให้คอนเทนต์มาหาเราเองนะครับผมรู้สึกว่ามันได้อะไรมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยอ่ะโดยที่เราไม่ต้องไปไหนเลยอ่ะพี่หลากหลายรูปแบบอ่ะพี่จนที่เราแบบนึกไม่ถึงอ่ะ
ปิดท้ายด้วยไอติมไหมเย็นๆไหม
เนี่ย อย่างเช่นแบบอย่างเช่นแบบไอติมเนี่ยเห็นป่ะก็ได้อันนึงครับพี่ โหไอติมมั่งไม่เคยเห็นเลยไอติมอะไรครับเนี่ย ไอติมสโนไวท์คนแค่อยู่นี้ป่ะครับเนี่ยดูสิ
นั่นแหละ
<laughs> ไอ้นี่เล่นเป็นอยู่เป็นผมเอาไอศครีมดัดแปลงรสวานิลาช็อกโกแลตขายดีไหมพี่
พอได้อยู่ครับเรื่อยๆ
พอได้อยู่เนาะเป็นไงปากท้องตอนนี้ดีไหมพี่
ก็ยังไงนะครับถ้าไม่ทำก็ได้กินนะครับ
ต้องหากินนะเฮ้ยโอ้โหโคตรเท่เลยอะ
เอางั้นเลยเหรอ โอ้โห
ทำอะไรนะ
แต่มัน
สารคดี
อ๋อตอนนี้มึงทำสารคดีอยู่
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า documentary ขอบคุณมากพี่
ครับครับครับ
ขอบคุณมากครับก็มันเห็นหลากหลายมุมมองเลยพี่นะวันนี้มีทั้งคนที่สู้ชีวิตดิ้นรนเยอะแยะมากมายนะครับมันเต็มอิ่มไปหมดวันนี้ได้สอบถามซื้อขายได้แบ่งปันด้วยผมว่าโปรเจกต์นี้ดีเราอาจจะลองไปนั่งที่อื่นไหมหัวลำโพงเราอาจจะลองไปนั่งเฉยๆที่ต่างจังหวัดนะแล้วดูว่ามีอะไรบ้างอาจจะดีก็ได้แล้วก็
อ่า อ่า
อี พี นี้รู้สึกว่าประสบความสำเร็จนะสำหรับคอนเทนต์ทดลองอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่า คอมพิช
completed พอพูดไปก็เออเนี่ยมีช่องให้คนด่าอะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันอีกว่าเราจะทำโปรเจกต์นี้ต่อหรือเปล่านะครับ หรือยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันใน อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ก็ขอบคุณร้าน Hyper Dev ด้วยนะครับผมให้ที่พักพิงนะครับวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ